ตี๋อ้วนชวนหิว พิธีกรดังเล่าโมเมนต์เจอลิซ่า BLACKPINK โดยบังเอิญที่สนามบินเหมือนได้บัตร VIP ชาวเน็ตอิจฉาแต้มบุญสูงมาก เมื่อวันที่ 6 มิถุนายน 66 ตี๋อ้วน พิธีกรชื่อดังเคลื่อนไหวผ่านเฟซบุ๊กเพจตี๋อ้วนชวนหิว เล่าโมเมนต์เจอลิซ่า BLACKPINK ที่สนามบินโดยบังเอิญ ใกล้เหมือนบัตร VIP จนชาวเน็ตพากันอิจฉา โดยทางตี๋อ้วนระบุว่าโชคดีของตี๋อ้วนได้ผ่านด่านตมพร้อมลิซ่า เรียกได้ว่ายืนข้างกันตรวจตม พร้อมกันน้องน่ารักมากหน้าเล็กนิดเดียวทักทายสวัสดีแบบกันเอง ขออภัยเหมือนได้บัตร VIP ใกล้ชิดโดยบังเอิญ อยากขอถ่ายรูปแต่ไม่ได้อะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมตี๋อ้วนชวนหิวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลิซ่า BLACKPINK โดยโพสต์ดังกล่าวของตี๋อ้วนมีคนกดแสดงความรู้สึก 50,000 กว่าครั้งหลายคนต่างมากันอิจฉา บอกว่าแต้มบุญสูงมาก ทั้งนี้ภาพดังกล่าวมาจากคลิปวิดีโอของ Prince Peach Production